มันมีอีกชั้นหนึ่ง ไป ไป
นี่ไงนี่ไง
ขึ้นทางนี้อ่ะ ขึ้นทางไหนวะ ไม่ไม่เป็นไรมันขึ้นทางนู้นได้ขึ้นทางนู้นได้ไม่มันมีทางขึ้นทางนี้ ทางนู้นได้ทางนู้นขึ้นกันไอ้ตรงทางลาดขึ้นไป
ไม่มีอะไร
ไม่มันมีวิว
เขาบอกให้ขึ้นทางลาดเนี่ยพี่ไม่ได้ขึ้นเหรอ
ไม่ได้ขึ้น
อ้าวก็ขึ้นทางลาด ไม่ใช่ขึ้นทางลาด
นี่ นี่ไงเจ้าแม่กวนอิม โทษนะครับ ไป ไปถ่ายโอ้ร้อนน่าดู ร้อนมันยืนไม่ไหว มาถ่ายเซลฟี่ดิไปแล้วเดี๋ยวเขาลงกันหมดแล้วเดี๋ยวจะหาว่าเราช้า ไป เอ้ยเอาอ๋อ อีกที
จริงๆน่าจะเอาหน้าออกหน่อยนะ
เอ้อะไรล่ะ เอาละ เอาออกไหมเอาออกด้วย
ว่าแหมทำขายทั้งที โอ้โห
ไป ต้องไปแล้วคุณหญิงหมดเวลาแล้วไป ไม่ไอ้คุณหญิงต้องเดินแล้วหมดเวลาแล้วไปคุณ เขาไปเขาไปกันหมดแล้วไป เดี๋ยวเขาจะว่าเอา ไหวแล้ว อ่าถ่ายแล้วไป
ของท่านไว้ก็ขอเชิญครับแลกเหรียญใส่บาตรกับองค์พระสิบแปดพระอรหันต์ได้ภายในเทววิหารเลยครับ เชิญท่านสาธุชนเข้ามากราบสักการะขอพรกับองค์เทวาจารย์องค์พระอรหันต์ที่กงองค์หลวงปู่ไทยองค์ทรงเจซือ องค์หอยฮุงเจโก้ ด้านในเทว วิหารนี้กันได้นะครับ และก็ขอเชิญท่านนะครับร่วมนะครับบริจาคโลงศพผ้าห่อศพ เพื่อมอบไปให้กับศพที่ไร้ญาติ
ตอนนี้มาถึงวัดจันทร์ตะวันตก
แล้วเดี๋ยวตอนมืด รถจะเยอะมากเลย
ดีแล้วเรารีบมาจอดก่อนเนาะ วัดจันทร์ตะวันตกที่เขาบอกไงสร้างโบสถ์สิบห้าปีไม่เสร็จแล้วก็ไม่รู้เมื่อไหร่จะเสร็จด้วย
เพราะ
ไม่รู้เหตุผล สร้างสวยแต่ไม่เสร็จพี่สร้างสร้างมาสิบห้าปีแล้วนะพี่
เนี่ยอะไร
เดี๋ยวไม่ถึง
ยังไม่ถึงเลยครับ
ไม่ถึง
นมัสการหลวงพี่
อย่าเพิ่งตกใจมันใช้เงินเยอะ
อ๋อ
คือถ้าเกิดระดมทุนเยอะๆเนี่ยมันห้าร้อยล้าน
อ๋อ
มันห้าร้อยล้านแล้วพอสร้างไป งบมันก็บานปลาย
อืม
เข้าใจความหมายเนาะพองบมันบานปลายเดิมทีจากห้าร้อยล้านมันก็ไม่ใช่ห้าร้อยล้าน แม้ว่าเราจะก่อสร้างเอง ขนาดเราก่อสร้างเองนะ
อ๋อก่อสร้าง
ขนาดเนี้ย เลย
<laughs>
มันขึ้นอยู่กับ
ปัจจัย
ก็คือปัจจัยญาติโยมนั่นแหละ
ครับหลวงพี่
จ้า
ขอบคุณครับนมัสการครับ
มันร้อน
สร้างสวยมากนะ
อยู่ด้วยนะพี่
แต่ผมดู YouTube ต้องถามคุณจุกใช่ไหมสร้างมานานแล้วนะ
เองเหรอพี่
สร้างมานานจริง
ยังหนุ่มอยู่เลยเนาะ
ๆน่าจะเป็นพระในวัด ไปพี่แล้วเราเดินออกทางนู้นเฮียระวังรถ ให้คุณหลบหลบหน่อยรถ
แล้วนี่จะไปไหนต่อ
ไปไหว้พระพิฆเนศกันเฮียไป
เอาแล้วอีกท่านไปไหนอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันก็เดี๋ยวปล่อยเขา ออกทางไหนคุณจุก อ๋อต้องเดินไปนู่นก่อนไง อ๋ออ่าไหว้ก่อน โอ้อันนี้สวยสวยสวย ร้านถนนคนเดินที่พิษณุโลก อยู่ตรงวัดจันทร์ตะวันออก
สองเราจึงได้เจอเธอ
ข้างล่างพี่ข้างล่างข้างล่างพี่
อ่าเข้า เข้าไปเข้ามาใหม่อ่าเว้นสองวิ ระวังตานะลูกจ้า โอเคดีมากครับ
ไปกับผมไป
เดินแล้วหายใจไม่ออก
เหมือนกันเลย
ต้องออกมานิดนึง
ไม่เป็นไรอะแป๊บหนึ่งเมื่อกี้มันอย่างว่า
เราเพิ่งกินข้าวมันก็ไม่อยากเลย
ใช่ ก็ดีแล้วกินก่อนไง เดินออกกำลังใช่ไหมมันก็ ไอ้ซอเล็กคิดถูกแล้วผมบอกเออเขียนด้วย
เห็นด้วยว่า
ก็เขาบอกไปกินก่อนแล้วเดี๋ยวไปเดินออกกำลังก็ถูกต้องละ
แหมเหมือนกันจะจับอะไรยังไม่ได้จับอะไรเลย
เหมือนกันผมยังไม่ได้ใส่เพราะเนี่ยผมกะว่าเดี๋ยวถ้าจะหยิบอะไรก็จะใส่ โหคนเยอะว่ะคุณ นะเยอะมากเลย
แต่มันก็ไม่กลัวนะ
ฮะ
ไม่เห็นมีคนกลัวเลยนะเห็นนะ
อืม
แต่พี่อ้อยไปโคตรกลัวเลยนะ
ก็ดีแล้วนะ
แฟนชายกัญชา
อืม
ดูให้เฮียถาวรเขาดูไอ้นั่นในกรง
ฮะ
ในกรงนั่นอะไรนั่นน่ะ
อ๋อ
ตัวอะไรอ่ะเฮีย
หมาป่ะ
อะไรอ่ะ
หมาหรือแมว
แมวแมว
แมว อืม ใช่ ไม่มันไม่รู้มันยาวแค่ไหนไง ถ้ามันยาว ถ้ามันยาวเหมือนที่เชียงใหม่ก็โอ้โหเดินกันนานนี่นะ
เดี๋ยวเราก็วนกลับ
ใช่
ขายคล้ายๆกันหมด
ไม่แล้วเราอิ่มแล้วด้วยใช่ไหมเฮียนะ
ข้าวได้ด่าไม่ใช่เหรอ
โอ้โหพี่หิ้วไม่ไหว
แบกไม่ไหวพี่
แถวเขาใหญ่เยอะแยะเลย
โอ้เขาใหญ่อะเวลาผ่าน
ใช่ใช่
เขาใหญ่อย่างเดียว
ระวังเม็ดนะระวังเม็ด น้อยหนาเม็ดมันหนา
มันมันอันตรายลื่น
อยู่ในหลอดลมเมื่อไหร่ตายเลย
ลื่นลงคอ
ต้องมีคนมากระแทกเป็นให้มันกันเนี่ยเพื่อนลูกค้าห้าสิบกว่าเอง กินกินอยู่ก็ตายเลย
เนาะ
ไปเลย มันหายใจไม่ออกทันทีเลย
ค่ะ
ทันทีอ่ะ พอถึงมันก็อยู่
ถ้าฟังอย่างนี้ก็น่ากลัวนะ
เฮ้ยจริงจริงอันตรายจริงอย่างเฮียเล็กบอก
ติดที่หลอดลมไงแล้วถ้าคนไม่มาเขากระแทกเป็น
ไม่เรื่องของเรื่องอะมันลื่นด้วยไอ้ตัวเม็ดเม็ดไอ้เม็ดน้อยหน่าเวลามันมันลื่นมัน
ใช่ แล้วเม็ดนั่นน่ะมันเม็ดตายที่ไปอยู่ในหลอดลมก็ปิดเลยคุณจะหายใจไม่ออกทันทีเลย
ใช่ใช่ หืม
เสื้อแบบผ้าแบบ
อืม
เดี๋ยวต้องกลับไปเดี๋ยวผมขึ้นรถที่เดิมนะขึ้นที่วัดใช่ไหม
สงสัยอย่างเงี้ยเพราะมันมันมีสองฟากไง ตอนแรกให้บอกว่าให้ไปรับท้ายถนนลงแล้วท้ายถนนก็ได้เห็นฝั่งเดียวอ่ะ ใช่ไหมไหนไหนเดินแล้วก็เดินกลับอีกรอบ เอ้ยคุณเอาตังค์ไว้นะ
มันเอายากอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมหยิบเอง ผมมีผมมี
ดูเฮียมันชอบเอาอย่างเงี้ยดู
ผมไม่ได้ใส่กระเป๋า
อ่าหยุดก่อนครับหยุดก่อนครับ
เออดูดิ มีเหรียญมีเหรียญเฮียมันเอา
อ่านี่
ยี่ยี่สิบไม่มีเลย
อย่างเงี้ย
ขอแล้วครับ
หาดิ
ไม่มี อย่าไปดึงเอาเยอะ
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรมีไหมยี่สิบ
ไม่รู้อ่ะ
เฮ้ยเฮียหยี
ครับ
ไม่ต้องไปโทรบอกมันแล้วมันต้องวนกลับอีกอ่ะมันคนละข้างเออ
เดี๋ยวเดินแล้วกลับ ไปไปไปไม่เป็นไร
สุดสุดท้ายก็ไปเจอที่จอดรถอ่ะ ยังทันยังทัน มีไหม
อ๋อจะจะเอาอะไรจะบอกเรามายี่สิบเหรอ
ยี่สิบมามามา
เอานี่ดีกว่าหมู
นี่มีเฮียมีมีมี
อ่ามาได้ละได้
อ่ะไม่เดี๋ยวจะไป
ได้ละได้ละเดี๋ยว อ่าเงยหน้าหน่อย
อืม
น่ารักนะแต่เราอยากให้ลูกกับเรา
เอาโอเค ให้หมูน่ารัก
เฮ้ร้านนี้น่ารักดีว่ะ
ของเด็กๆเห็นต้นกรี๊ดแม่
หนูจะซื้อไอ้ไอ้หมวกอาบน้ำอ่ะ
เออนี่ไง
ซื้อไปได้ไหม
เอานี่หมูซาบาทเอง
ได้ มันในพวกนี้มันเบาๆ คนละครึ่งป่ะคุณดูดิ
มิกกี้เมาส์จะอันเท่าไหร่
มีคนละครึ่งป่ะมีคนละครึ่งด้วยคุณ
อันเท่าไหร่อ่ะ โอ้ถ้าเกิดเหลืออันละสิบบาท
ไม่มัน อย่างนี้มันชอบขึ้นลาเราอยากได้ที่มัน
โอ้ก็ทิ้งแล้วคุณมันบางๆทิ้งอ่ะก็ทิ้งเลย
เบาๆอ่ะ
เออไม่ต้องคิดมากสิบบาท
เออไม่ต้องคิดมากแล้วสิบบาท
มิกกี้เมาส์ก็น่ารัก
ยี่สิบยี่สิบเหรอ
อ่าแล้วแล้วแล้วคนละครึ่งด้วยไงคุณ
มีแบบเดียวเหรอคะ
เออก็เหลือสิบบาท
มันเป็นตองไปอ่ะ
ก็เขาเฮียเล็กก็เอาถุงมือให้ไม่ใส่ไปจับ
มันไม่เป็น เออลืมไว้
ไม่ไม่ต้องไม่ต้องฉีดก่อนฉีดก่อนฉีดก่อน
มันไม่ถนัด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ก่อนนี่นั่นต้องฉีดก่อน
เดี๋ยวเรา คือเรามันชอบขึ้นราแบบเนี้ยมัน
ก็ทิ้งแล้วคุณไม่ต้องไปล้างอ่ะ
ดูก่อน หมายความว่าเธอจะไปใช้ที่บ้านกะ
ใช้ใส่หัวเราอะเวลาอาบน้ำเธอใช้แบบไหนอะ
อ๋อ อันนี้กะแต่ว่าอัน
มันถูกไง
เธอก็เอาไปเตอะจังมันต้องหมูทิ้งอ่ะใช้ทิ้งอ่ะ
เธอเอาไหม
จะมีนักขนาดเลย มีคู่กันนะฮะ มิกกี้เมาส์อ่ะนะฮะแต่ไอตัวตังในอ่ะ
เราติดน้อง
มินนี่
อันนี้พี่เอาออกเหรอ
ได้ก่อนสะดวกก่อน
โอ้ย อ๋อมันมันมีปุ่มไอ้นี่อยู่
เอา เอาลังไหน
อ๋อไม่ใช่เขา
นี่มินนี่ อันนี้มิกกี้เมาส์
เออเออสีชมพู
เนี่ยน่ารักมาก เห็นเนาะ
แล้วก็เอาเออเอาเอาหมวยภู
มีอันเดียวด้วย อือ